ผมจะฟูอะไรขนาดนั้น สิบเจ็ด มาจาก คือเมื่อกี้เราเดินมาจาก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 ไหน เมื่อกี้เราเดินมาจาก
ร้อนๆจ้าร้อน
ได้แนวกินแล้วจ้า ตรงนี้จะเป็นคลองน้ำ คลองน้ำจ้ะคลองน้ำ โอ้โห อุ๊ย เดี๋ยว ไปรอรถดีกว่า เดี๋ยวตกรถ <laughs> เดี๋ยวตกรถก็คือ อยู่นครปฐมยาวนะจ๊ะ ตกรถเนี่ยคืออยู่นครปฐมนะจ๊ะมื้อแลงพู้นเลยจะค่อยจะได้กลับ รถไม่ไม่มีรถจอดให้เลยอ่ะ หรือว่าเราไปยืนตรงไม่ไม่ตรงทางม้าลาย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ ตอนแรกว่าจะหยิบร่มลงมาบ่ได้เอาร่มมาจ้อย อ่ะ โอเคได้ข้ามแล้ว ได้ข้ามแล้ว
จ้าใหม่เลยจ้าสลัดค่ะ
อันนี้เราต้องไปรอรถที่ไหน ที่เดิมหรือว่าที่ใหม่ เอางงเหรอเด้อแบบ งงเหรอเด้อ ไม่ถามไปที่ไหนก่อน ใช่ไหมเราต้องเดินกลับไปที่เดิมไหม ใช่ไหมเนาะ เนี่ย อันนี้คือมารอรถไฟเรียบร้อย มารอรถไฟจ้า ขอกินแพนเค้กก่อน อ้าว ไม้จิ้มเขาไม่ให้ซะด้วยอู้เหงื่อแตก มันกินยังไงล่ะ คือคือคือกินยังไงอ่ะ แล้วข้าวเหนียวหมูให้ช้อนมาไหม ขอกินแป๊บ โอเค ได้ช้อนข้าวเหนียว แต่จะกินแพนเค้ก แต่ว่าขึ้นไปกินในรถอ่ะ ไส้อะไรอ่ะ มีไส้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวให้ขึ้นไปกินบนรถแล้วกัน